แฟนเพจหมอไม้หลายคนครับทักเข้ามาใน inbox คอมเมนต์หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียช่องทางอื่นๆครับถามมาว่าอาการปวดท้ายทอยตึงท้ายทอยมึนท้ายทอยนั้นเนี่ยมีจากเหตุอะไรได้บ้างเพราะหลายคนนั้นก็ลองไปนวดครับลองนวดคอบ่าไหล่นะครับหรือบางคนเนี่ยก็ลองไปซื้อยาคลายเส้นซื้อยานวดมาใช้แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นหรือแม้กระทั่งนะครับไปพบคุณหมอมาหลายที่บางคนไปแล้ว 7-8 ที่ครับแล้วคุณหมอก็บอกว่าอันนี้แหละเป็นออฟฟิศซินโดรมปวดตึงคอบ่าไหล่ปวดท้ายทอยด้วยแบบนี้นะครับก็ได้รับประทานยาคลายเส้นลดอาการเครียดหยุดงานเดี๋ยวก็ดีขึ้นแต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นซ้ำครับและหลายคนเป็นมาร่วมเป็น10 ปีแล้วและตัวเองครับไม่รู้ว่านั่นคือสัญญาณเตือนโรคร้ายบางอย่างครับและวันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าอาการปวดท้ายทอยหรือบางคนเรียกตึงท้ายทอยนั้นมีโรคร้ายอะไรได้บ้างและมีสัญญาณเตือนอย่างไรบ้างครับ โดยในอย่างแรกนะครับที่ร้ายแรงที่สุดของสัญญาณเตือนอาการปวดท้ายทอยครับก็คือมะเร็งครับ แต่มะเร็งที่ผมเล่าให้ฟังนี้เนี่ยคุณต้องคิดก่อนว่าอาจจะแบ่งเป็น2แบบครับแบบแรกเรียกว่าเนื้องอกครับโดยที่เนื้องอกนั้นเนี่ยเป็นเนื้องอกของตัวเนื้อสมองอย่างเดียวครับซึ่งอาจจะไม่ร้ายแรงเป็นมะเร็งก็ได้อาจจะเป็นแค่เนื้องอกธรรมดาทั่วไป กับอีกแบบหนึ่งครับคือเป็นมะเร็งที่กระจายมาจากอวัยวะอื่นที่เป็นมะเร็งที่อื่นแล้วมันคืบคลานมาครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยมักจะเป็นมะเร็งหรือเป็นเนื้องอกของสมองส่วนท้ายทอยครับทางการแพทย์เราเรียกว่าสมองส่วนซีรีเบลลัมครับ ซึ่งในสมองส่วนซีรีเบลลัมหรือตัวบริเวณท้ายทอยนั้นนะครับเป็นสมองที่ควบคุมการทรงตัวครับซึ่งถ้าใครมีเนื้องอกตรงจุดนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดตรงบริเวณท้ายทอยได้ทำให้คุณหมอหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดหรืออาจจะวินิจฉัยโรคผิดว่าแท้จริงแล้วไม่ใช่ออฟฟิศซินโดรมครับอาจจะเป็นเนื้องอกได้และอาการเตือนของคนที่มีเนื้องอกบริเวณสมองส่วนท้ายทอยนั้นมักจะมีอาการปวดตึงศีรษะบริเวณท้ายทอยเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายและอาการเหล่านั้นเป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับและอาการเหล่านั้นคุณอาจจะมีอาการที่ร่วมด้วยเช่นอาจจะมีอาการเดินเซเวียนศีรษะทรงตัวไม่อยู่อาจจะมีอาการเห็นภาพซ้อนเป็นเป็นหายหายเช่นภาพซ้อนในแนวราบหรือในแนวตั้งก็ได้หรืออาจจะมีอาการคลื่นไส้มีอาเจียนพุ่งหรืออาจจะมีอาการอื่นๆที่เกี่ยวข้องระบบประสาทด้วยก็ได้ครับนั่นแปลว่าหากคุณมีอาการเหมือนที่ผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณควรพบหมอเชี่ยวชาญด้านระบบประสาทเพื่อแนะนำวิธีการรักษาต่อไปครับ ในอย่างต่อมานะครับก็คือภาวะที่มีลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำที่ฐานสมองครับคุณก็จะมีอาการปวดตึงท้ายทอยเป็นหายได้และที่สำคัญครับโรคนี้จะเกิดกับใครก็ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้สูงอายุแต่มักจะเกิดกับผู้หญิงครับคนที่รับประทานยาคุมกำเนิดเป็นประจำครับเพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนในยาคุมกำเนิดนั้นทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ง่ายๆครับโดยอาการของผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับก็มักจะมีอาการคล้ายๆกับอาการปวดตึงท้ายทอยทั่วไปครับเบาๆหน่อยก็ปวดตึงท้ายทอยเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายบางคนลามมาขมับออกตาก็ได้ครับหรือบางคนเนี่ยอาการเป็นมากหน่อยก็ปวดจนอาการนั้นเป็นเรื่อยๆและไม่หายไปไหนครับอาการก็มักจะเป็นเรื่อยๆตั้งแต่หลักหลายสัปดาห์ถึงเป็นหลักเดือนและร้ายแรงสุดครับอาการปวดเหล่านั้นจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งคุณทนไม่ไหวและวันดีคืนร้ายครับลิ่มเลือดที่อุดตันอยู่นั้นทำให้หลอดเลือดนั้นแตกได้และทำให้คุณมีอาการชักเกร็งกระตุกหมดสติและเลือดออกในสมองได้ครับ นั่นแปลว่าจุดสังเกตของอาการเหล่านี้ครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงกินยาคุมกำเนิดเป็นประจำและมีอาการสัญญาณเตือนเหมือนที่ผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คุณอย่าลืมอย่านิ่งนอนใจรีบไปตรวจกับคุณหมอเชี่ยวชาญด้านสมองนะครับ และในอย่างสุดท้ายนะครับเป็นโรคยอดฮิตมากๆครับใครๆก็เป็นได้ทั้งเด็กนะครับผู้ใหญ่วัยกลางคนผู้สูงวัยนั่นก็คือเรียกว่าโรคไมเกรนเรื้อรังครับโรคนี้นะครับมักจะมีอาการปวดตึงท้ายทอยครับบางคนปวดคอบ่าไหล่แล้วก็ลามมาถึงขมับครับแรกๆเนี่ยคุณอาจจะเป็นแค่ข้างเดียวครับปวดขมับไปท้ายทอยออกหน้าผากออกเบ้าตาลงสันจมูกไปไหล่ก็ได้ครับพอหลังๆก็จะปวดจากขวาบ้างย้ายมาซ้ายบ้างสลับไปสลับมาพอหลังๆครับอาการปวดนั้นก็จะเป็นสองข้างปวดตึงท้ายทอยสองข้างลามมาทั่วหัวลงไหล่บางคนปวดตัวครึ่งซีกก็ได้ครับและที่สำคัญครับมักจะมีจุดสังเกตก็คือว่าอาจจะมีสิ่งกระตุ้นคล้ายๆกันครับเช่นกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนกลิ่นอาหารกลิ่นควันกลิ่นบุหรี่แสงแดดร้อนๆแดดจ้าๆอากาศเปลี่ยนนิดหน่อยก็มีอาการปวดได้ครับและอาจจะมีเสียงดังๆกระตุ้นทำให้คุณเป็นเยอะขึ้นได้ครับโดยหลายคนครับเข้าใจผิดครับว่าโรคไมเกรนเรื้อรังนั้นเท่ากับเครียดแล้วก็ทำงานหนักและหลายคนเข้าใจผิดว่ามันคือโรคออฟฟิศซินโดรมครับแท้จริงแล้วมันคือไมเกรนเรื้อรังถ้าคุณรักษาแบบออฟฟิศซินโดรมกินยาแก้ปวดยาคลายเส้นนวดคอบ่าไหล่มันจะดีขึ้นชั่วคราวครับแต่ถ้าคุณรักษาแบบโรคไมเกรนเรื้อรังระยะเวลาหนึ่งโรคจะสงบและทำให้คุณหายทุกข์ทนทรมานได้ครับ ดังนั้นนะครับอาการปวดท้ายทอยแม้จะมีหลายคนที่อาจจะไม่ร้ายแรงอะไรเลยก็ได้ครับแต่มีบางอย่างที่อาจจะอันตรายถึงชีวิตดังนั้นถ้าคุณฟังคลิปหมอไม้แล้วและมีอาการเข้าได้กับภาวะใดอย่าลืมครับรีบปรึกษาคุณหมอประจำตัวคุณหรือคุณหมอเฉพาะทางด้านสมองใกล้ตัวคุณนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมมีโบนัสสำหรับคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ครับคนที่เป็นไมเกรนเรื้อรังครับงานวิจัยบอกว่าคุณมักจะขาดสารอาหารบางอย่าง3อย่างครับก็คือโคเอนไซม์ Q10 แมกนีเซียมแล้วก็วิตามิน B2 ครับ ซึ่งคุณสามารถหาได้ในอาหารทั่วๆไปเช่นผักใบเขียวเข้มนะครับข้าวซ้อมมือข้าวกล้องนะครับแล้วก็พวกเส้งจีหัวใจตับครับแต่ถ้าคุณไม่มีเวลาในการทานเหล่านั้นนะครับผมแนะนำวิตามิน Max Time ซึ่งเป็นวิตามินที่หมอไม้บรรจงนะครับแล้วก็คัดเลือกสูตรอาหารสำหรับชาวไมเกรนขึ้นมาจริงๆครับประกอบไปด้วยโคเอนไซม์ Q10 เกรดพรีเมียมแมกนีเซียมเกรดทางการแพทย์วิตามิน B2 และสารอาหารอื่นๆที่จำเป็นสำหรับชาวไมเกรนใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ใน inbox หรือ LINE แอดข้างล่างนี้นะครับ